สวัสดีครับ ผมโบ๊ทจากช่อง hahel แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachEternalSoul เช่นเคย ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมหน้าร้อนเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาจัดเพิ่มอีก หนึ่งร้อย โล อ่ะ เราจะมาจัดเพิ่มอีกสุ่มอีก หนึ่งร้อย ครั้งก็คือมีอันที่เราไปเติมเพิ่มมาแล้วก็เดี๋ยวใช้ เอ่อหยก ใช้หยกเพิ่มอีก สิบ ครั้งเป็น หนึ่งร้อย ครั้งพอดี รางวัลที่เราจะเอาวันนี้ สองร้อยยี่สิบ ครั้งได้เป็นโซต่อสู้จริงใจ อันนี้เพิ่มอัตราทะลวง ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับพันธมิตรของเราทั้งหมด นี่ นี่นะถือว่าเป็นของดีเลยอันนี้ ต่อไปจะเป็น เอ่อ อันนี้เป็นแหล่งวิญญาณ สี่สิบ ชิ้น นี่ เอามา ตอนนี้ผมจะอัพเป็น อิจิโกะ ยู อาร์ เราจะมาอัพอันนี้ ต่อไปสุดท้ายคือของที่เด็ดสุดสำหรับอันนี้ละ ก็คืออาวุธเฉพาะของงิน นี่ เราจะมาสุ่ม หนึ่งร้อย ครั้ง แล้วก็น่าจะอัพงินขึ้น ห้า ดาวได้นะ ถ้าเศษมันพอ แล้วก็จะปลุกตื่นอาวุธของงินกัน มา เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา จัดไปเลย สิบ โลแรก ได้อะไร เอ้ย ได้ห้าเศษ ได้หอยมา ห้า หก เจ็ด เจ็ด อัน โอเคอยู่ จัดไปอีก ขอหน่อย เอาเศษมาเยอะๆ เศษมาเยอะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ชิ้น โอเคอยู่ แต่อย่างอื่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มา จัดอีก จัดอีก มาหน่อย โอ้โห ไม่มาเลยอันนี้ อันนี้เกลือนะ ได้หอยแค่สองชิ้นด้วย จัดไปอีก เอาอีก ขอสักสิบเศษได้ไหม โอ้ สองเศษเอง มันจะพออัพห้าดาวไหมเนี่ย จัดไปอีก ปับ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  ห้าเศษ มันจะพอปะเนี่ย ห้าดาวยิ่งใช้เยอะๆอยู่ สี่ เออ ไม่พอ จัดไปอีก เท่าไหร่แล้วเนี่ย ห้า หก เจ็ด ได้เจ็ดเศษหอยสามอันน้อยจัง จัดไปอีก ไม่รู้นะกี่โลแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปดูนั้น โอ้ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า โอ้ นี่โอเคอยู่ สิบเก้า ชิ้น จัดไปอีก ไม่รู้กี่รอบละ สี่ สี่อันนี้ไม่ ไม่คุ้มเท่าไหร่ อ่า ตอนนี้เรา สองร้อยเก้าสิบ ละ ใช้หยกซื้ออีกทีหนึ่ง ไป ได้ไหม โอ้โห อันนี้อย่างเกลือเลย ไม่ได้อะไรเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปดูเอาว่าเราได้อะไรบ้าง อันนี้เป็นโซ เป็นโซของอีเวนต์ ถือว่าเป็นอันค่อนข้างดีละสำหรับอันนี้ มา เอาเฉพาะของงิน ตอนนี้หยกเหลืออยู่แค่หมื่นเดียว เดี๋ยวไปดูผลประกอบการก่อน หนึ่งร้อยเศษ โอ้โห ขาดยังห้าสิบเลยเหรอ งินต้องใช้ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวต้องใช้เศษแดงเอาแทนละ ร้อยห้าสิบ ตอนแรกกะจะเก็บไว้ให้ปู่ยามะนะ แต่ไม่เป็นไร เราต้องมาอัพงินก่อน อย่างน้อยมันห้าดาวมันจะตีแรงขึ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นแตงโม นี่ อันนี้ไว้ของอัพความเร็ว สามสิบสามอัน โอเค อันนี้ของ สองร้อยแปดสิบ ชิ้น โอเค อันนี้ stamina ร้อยห้าสิบ กดไปเลย ส่วนอันนี้เราได้จากกิจกรรมเติมเงิน หอย ยี่สิบเก้า อัน อันนี้ สี่สิบสอง เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าหอยมันมีอะไรหน้าแรกนะ ยี่สิบเก้า อันเหรอ เอ้ย อยู่ไหนอะ นี่แลกเปลี่ยน ยี่สิบเก้า อัน ยี่สิบเก้า อัน เอาเป็นอะไรดี เอาเป็นอันนี้ สอง อัน ยี่สิบ เอ้ย เดี๋ยวผมมีกิจกรรมจากไอ้ เอ้ย สุ่มโลนี้ไม่ได้เหรอ กาชาปอง อันนี้ไม่ได้เหรอ อ้าว นึกว่าแต่อันนี้มันสุ่มได้ อ๋อ อ่า ขาดสี่ครั้ง สี่ครั้ง เรามาสุ่มอันนี้สี่ครั้งก็ได้มา เราจะได้เอาของฟรี ตอนแรกผมนึกว่าแต่มันรวมกันในสุ่มไอ้นั้นด้วย กะว่าจะแบบครบร้อยทีพอดีเลยนะ ไม่เป็นไร ถือว่าเอาแค่นี้ก็ได้ ถือว่ายังไงก็คุ้มอยู่ดีแหละ อันนี้เราก็มาเปิดไป โอเค ได้อันนี้ก็แค่นี้ ได้เพิ่มมาอีกสามเศษแดง ตอนแรกผมกะว่าแบบจะได้เป็นหนังสืออันนี้มานะ เพราะงั้นแล้ว เอ่อ อันนั้นที่เราต้องแลกในหอย เดี๋ยวอัพทีละอันก่อนแล้วกันนะ มาอัพงินแตงโมปลุกเตือน นี่ ปลุกเตือนไปเลย แล้วก็เดี๋ยวจะไปแลกอันนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้ขาดเล่มหนึ่งเป็นหมัด เอ่อ อันหลังก็น่าจะยังไม่ปลุกตื่น เดี๋ยวผมปลุกตื่นอันหลังด้วยเลยแล้วกัน หมัดหนึ่งอันกับอันที่เป็นลำแสงอีกหนึ่งอัน มาพอนี้กิจกรรมนี้เรา มัน มันเหลืออีกหนึ่งวันแหละ แต่ว่าผมไม่น่า ผมไม่น่าจะเติมแล้วสำหรับกิจกรรมอันนี้ เพราะฉะนั้นเราเอาแค่นี้พอ อันนี้หมัดหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้หนึ่งอัน เหลืออะไร เหลือเก้า เหลือเก้า เราเอาอันนี้แล้วกัน อันนี้หก เหลือสาม สามเอาเป็น สามมันก็ไม่มีอะไรให้แลกแล้วเปล่าวะ มันแค่มีเงินกับมีอันนี้เหรอ จะรับหินป้องกันกำลังกายอ่ะ เอาเงินแล้วกันนะ เพราะไงมันก็ขาดแคลนอยู่แล้วเงิน ใช้เท่าไหร่ก็ไม่พอนะสำหรับเงิน เสียดายกิจกรรมอันนั้น อ่ะ เดี๋ยวเรามาไล่อัพทีละอันแล้วกันว่าเราจะอัพพลังได้ถึงเท่าไหร่นะ เอาหมุนติ้วติ้ว หมุนติ้ว หมุนเลย <laughs> เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ อยู่ดีอยากหมุนก็หมุนเฉยเลย ปั๊บปั๊บ เนี่ยหมุนอีกแก เฮ้ย หมุนแรงขนาดนั้นเหรอลูก อันนี้ อันนี้เกือบตันนะ ไม่ ไม่ตัน อันนี้น่าจะตันพรุ่งนี้เป็นห้าสิบห้าพรุ่งนี้ ทำไมมันยังขึ้นอันนี้ ไม่เป็นไร อันนี้น่าจะตันพรุ่งนี้ ส่วนอาวุธวิญญาณอันนี้ สี่สิบสอง อัน อันนี้ Attack เดี๋ยวเราเอานี้ก่อนแล้วกัน Attack มา เดี๋ยวเราจะไปรีวิวเป็นงินทีหลังแล้วกันนะ ขออัพไปพวกนี้ให้มันสุดก่อน เพราะว่าไอ้พวกนี้มันก็มีผลกับงินเหมือนกัน งินเราจะได้สุดขึ้นไปอีก อันนี้ไม่พอฮะ อัตราบล็อก อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปหาเพิ่มนะ ขาดอีก แปดขั้นถึงจะได้อิจิโกะ ยู อาร์ ไฟล์ภาพอันนั้นช่างมันก่อนเดี๋ยวค่อยเอาทีหลัง อันนี้ อันนี้เราต้องการเป็นหมัด อันนี้ ส่วนอันนี้เราต้องใช้เป็นลำแสง มา แล้วเราก็มีอันนี้อีก สี่สิบสาม อันที่ดองไว้ มารอจัดให้งินตัวเดียวเลยนะ อันนี้ของผม มา อันนี้ปลุกตื่นไปแล้ว ต่อไปเป็นสมุดขึ้นไปอีก มา พลังโจมตีก็จะขึ้นมาอีกหน่อยนึง อันนี้ปลุกเลือดได้อีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค มา เดี๋ยวเรามาอัพอันนี้ โอ้ ใช้ยี่สิบสี่เลยเป็นห้าดาว เยอะจัง อ่า อันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยเก็บ เพราะมันขายแค่ห้าอัน พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาอัพเป็นห้าดาวอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็น่าจะได้เพียงเท่านี้ แล้วก็อันนี้พันธนาการเปิดเพิ่มขึ้นได้อีก ได้ เอช พี ขึ้นมาอีกหน่อย พลังก็ สามหมื่นหนึ่งพัน ส่วนโซอันนี้ เอ่อ อีกอันหนึ่งก่อน เราต้องอัพนี้ก่อน ห้าดาว มาสูงสุด ห้าดาว อัพไปเลย จะได้ passive อีกอันนึง อันนี้เป็น passive ที่ดีนะ มันเพิ่มพลังโจมตีอัตรา damage ขึ้นอีก อัพไปให้สุด นี่ เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ สามหมื่นสี่พัน แล้วนะ งิน เบลคุยะ สามหมื่นเจ็ดพัน งิน สามหมื่นสี่พัน แต่พลังโจมตีห่างกันอยู่ประมาณ สามพัน ไม่เป็นไร งินมันเป็นตัวแบบสายเปิดก่อนอยู่แล้ว เดี๋ยวผมต้องแลกอันนี้อีกอันนึง เออ เราต้องเก็บเศษแดงไว้แลกอันนี้กับอันนี้อีก แต่ว่าของในเป้อันนี้ผมไม่พอฮะ อันนี้ผมต้องการอิจิโกะ เดี๋ยวผมเก็บเศษอิจิโกะไว้มาเปิดให้งินไว้ทีหลังแล้วกัน อันนี้ก็น่าจะได้ประมาณนี้ก่อนสำหรับงินได้พลังที่ สามหมื่นสี่พัน พลังรวมก็เด้งมาอยู่ที่ ห้าเก้านะ ห้าแสนเก้าแล้วพลัง ก็ถือว่าเยอะอยู่ ส่วนเศษอันนี้ตอนแรกอาจจะเก็บไว้ให้ปู่ยามะนะ ก็ดันต้องมาให้งินก่อน ก็ไม่เป็นไร เพราะว่านะ ดวงมันได้มาแค่นั้นนะ เราสุ่มไปแค่สามร้อยครั้งเนาะ เดี๋ยวมาดูเป็นทีม จะใช้เป็นทีม ทีมนี้เลยแล้วกัน ตัวละครที่เราจะไปตีเอาเป็นตีในเนี้ยง่ายดี เอาเป็นคนนี้ ผมไม่แน่ใจนะว่าจะชนะได้ไหม มาลองดูกันแล้วกัน พลังของเขาก็ห้าแสนกว่าเหมือนกันนะ อันนี้ความเร็วเราได้เปิดก่อน เดี๋ยวความเร็วเอาเป็นหนึ่งแล้วกัน อ่า ปุ๊บ โอ้มโอ้แปดหมื่นนี้แรงอยู่ มาดูงินแตงโมเราเท่าไหร่ damage แรงๆ ติดขี้หนึ่งตัวสี่แสนอ่ะแนวหลังหายสอง แรงเอาเรื่องอยู่ มันถือเป็นตัวล้วงแนวหลังที่ดีมากเลยนะ อ๋อผมรู้แล้วผมลืมใส่อะไร ลืมใส่โซใหม่ที่ได้มานะ เออ เดี๋ยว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 ตีอันนี้เสร็จก่อน เดี๋ยวเราไปออกไปออกไปใส่เลยแล้วกัน เรามีของไว้อัพอยู่ นี่เรามีของไว้อัพอยู่ เอาใส่ให้ตัวละครที่ไม่ได้ไม่ได้ลงเล่น เอาตัวนี้แล้วกัน เพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้ใช้นะ เราอัพอย่างเดียว โอ้ยเป็นโซโล่ด้วย เล่นจีมันเป็นอ๋อสายโล่พอดี มันจะมีผลไหมเนี่ย ช่างมันนะใส่ไปเถอะ มันไม่รู้มันมีผลไม่มีอ่ะ แล้วก็อัพดาวขึ้นไป ไม่พอได้แค่ดาวเดียว เอาดาวเดียวแล้วก็อัพดาวเดียวไปก่อนนะ ข้อของที่เหลือต้องเก็บไว้ ก็คือจะเพิ่มอัตราทะลวง อ๋อไอ้ห้าเปอร์เซ็นต์ไอ้ที่มันบอกห้านั้นแปลว่ามันเป็นขั้นสุดนะ อันนี้เพิ่มแค่สองเปอร์เซ็นต์อ่ะ อัตราทะลวงเพิ่มมา สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะมาตีกับคนเดิม เมื่อกี้มันสี่หรือห้าแสนเท่าไหร่ไม่รู้ รู้แต่ว่าเคมปาจิเกือบตายใช่ไหม เอ๊ะแต่เมื่อกี้ซันเงสึมันติด้วยดีกว่า ป้าบป้าบ อืม เก้าหมื่นกว่าแรงอยู่ เมื่อกี้เซน อ๋อนี่ติดบล็อกไม่เป็นไร บล็อกยังสามหมื่นสี่ก็ถือว่าแรงอยู่นะ มา ดูงินแตงโม ป้าบ เอ้ยทำไมรู้สึกมันไม่ต่างเลยวะ ปับปับปับเซมบงไปห้าแสน เคมปาจิ ฟาดไป เดี๋ยวเราลองกับคนอื่นบ้างแล้วกันนะ เอาคนที่แบบ เราเราพอจะสามารถชนะได้นะ เอาเป็นคนนี้แล้วกัน ไล่ลงมาเรื่อย อันนี้เป็นห้าแสนสามนะ มาลองกันหลายๆคนดู เดี๋ยวเป็นความเร็วสองแล้วกัน ดูเหมือนมันจะช้าไปหน่อย มา ปาบปาบ ปาบ ห้าดาวผมถือว่ามันก็ค่อนข้างคุ้มแหละ มันเป็นตัวใหม่เนาะ เมตามันอยู่ได้อีกนานนะสำหรับงิน เป็นตัวละครล้วงแนวหลังเนี่ย อืม คนนี้แนวหลังหายหมดเลยสามตัว อืม เซมบงซากุระปับปับปับโอ้ยอย่างแรง อิจิโกะตายเกิดได้นะ ปับปับ อืม แปดหมื่นแปดไปดิ อิจิโกะนี่เป็นตัวฟรีที่แบบ ถือว่าตีแรงเอาเรื่องเลยนะ skill เนี่ย เพราะว่ามันตีตัวติดเลือดไหลแรงขึ้นด้วยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าติดคีขึ้นไปอีกนี่คือแบบโคตรสุดนะ อิจิโกะ ยิ่งเป็นระดับ ยู อาร์ นี่แบบ ถ้าเป็น ยู อาร์ นี่คือแบบ เหมือนซันเงสึเลยอะเออตีแล้วลดโกรธ แล้วเสร็จปุ๊บตัวมันถ้าเวลามันตี เวลามัน skill โดนศัตรูมันจะได้ค่าโกรธเพิ่มขึ้นอีกต่างหากนะร้อยห้าสิบก็คือมันค่อนข้างจะใช้ skill ได้ต่อเนื่องนะ สำหรับอิจิโกะ ต่อไปอันนี้จะเป็นคนที่สามมา อืมหกหมื่นกว่าไอเซนมันก็จะดูแบบ drop ๆหน่อยนะเนื่องจากเรา ไม่ได้ใส่ไม่ได้อัพให้มันเยอะมากนะ ป๊าบเอาไปดิสี่แสน ชอบอิจิโกะเท่ดีอะปับ ปับปับอืมเก้าหมื่น เก้าหมื่นแบบไม่ติดคีย์อะ แรงจัดเบียคุยะล่อมาเป็นแสนแต่ก็อย่างว่านะเบียคุยะมันมีเบียคุยะมันมีดวล ดวลตัดสินเนาะก็คือยิ่งศัตรูเหลือน้อยไม่ใช่ศัตรูสิมันน่าจะนับทีมเราด้วยมั้งยิ่งเหลือน้อยมันยิ่งได้ของดีขึ้นนะ อันนี้ ด้วยงินเจ็ดดาว พี่ต้องทวงอันดับหนึ่งคืนด้วยงินเจ็ดดาว <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว ห้าดาว พอละ ไม่ไหวนะไม่ไหวเจ็ดจะให้เจ็ดดาวไม่ไหวนะทรัพยากรเงินไม่พอนะช่องเรายังไม่มีรายได้ขนาดนั้น มา ต่อไปเป็นคนที่สี่ มาดูกัน สับสับสับไป ซึ่งตัวละครใหม่อย่าง ชุนซุยน่าจะมา ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าอาทิตย์ไม่ไม่เกินอาทิตย์หน้านะผมว่าอาทิตย์หน้ายังไงก็น่าจะมาชัวร์ๆอยู่แล้ว อาทิตย์นี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าไม่ไม่น่าเกินอาทิตย์หน้านะน่าจะมาอยู่แล้วหยกเราก็น่าจะหาทันอยู่ตอนนี้มีอยู่หมื่นหนึ่ง มันต้องใช้ประมาณนี้แหละหมื่นหนึ่งเพราะว่าเศษแดงผมจะไม่ใช้ให้ซุนซุยนะชุนซุยผมจะไปใช้ให้ปู่ยามะแทน นี่มาตีกับคนนี้บ้าง สามหมื่นสี่ นะเราต้องตีกับคนที่เขาแบบพลังน้อยๆหน่อยนะเราจะได้ดูเก่งขึ้นมาหน่อย เพราะในเซิร์ฟมันจะมีอยู่แค่ประมาณสองคนมั้งที่ผมไม่ชนะนะใน พี วี พี เพราะว่าความเร็วเขาเยอะกว่า แต่ถ้าคนอื่นได้อยู่คนที่แบบพลังเท่าๆกันนะแต่ว่า ถ้าเราได้เปิดก่อนนะเออ ส่วนใหญ่ก็คือถ้าถ้าได้เปิดก่อนโอกาสชนะมันก็จะเยอะกว่านะ แบบ one turn kill ได้เลยอะไอพวกตัว ulti อย่างเงี้ยมันแรงมาก อย่างงิน ulti ทีนึงอย่างเงี้ยถ้าเบียคุยะปั้นมาดีๆเบียคุยะก็ได้ ulti ต่อ และ ulti ทีนี่แบบแรงมากอืมอืมอ่านี่ก็เก้าหมื่นกว่าแล้ว อิจิโกะผมยังเป็นระดับ เอส เอส อาร์ อยู่นะ ยัง ยังไม่ถึงระดับ ยู อาร์ แต่ว่าก็อีกไม่นานเนี่ยเนี่ยคนที่แพ้ก็จะมีเอ่อที่เป็นอันดับ ไหนนะเอาตอนนี้เราขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วฮะจะมีคนนี้เนี่ยที่ พี วี พี ผมไม่ชนะนะ ความเร็วพวกเขาเยอะกว่านะ มีคนนี้แล้วก็มีคนนี้สองคนที่ผมยังไม่ชนะ เพราะ พี วี พี เพราะความเร็วเขาเยอะกว่า เออ แต่หลังจากสองคนนี้มาผมชนะได้หมดทุกคนเลย เพราะความเร็วเราเยอะกว่า มันอยู่ที่ความเร็วนะ ความเร็วใครเยอะกว่าก็ชนะไป เดี๋ยวเรามาอัพส่วนนี้นิดนึงแล้วกัน อันนี้เงินหัวหน้าโซซตี้ เอ่อ ส่วนหน้านี้เราเอา อันนี้เราต้องเฉลี่ยเฉลี่ยไปนะ อ่ะ ไหนๆก็มาแล้ว อัพ อัพไป อันนี้ผมจะอัพอยู่ที่ประมาณ เราต้องอัพเฉลี่ยทุกตัวมันเท่ากันนะ เนี่ย สิบหก เราก็จะอัพเป็นสิบเจ็ด อันนี้สิบแปด เอาผ่านไปก่อน อันนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ด แต่ว่ามันเป็นขอบฟ้าแล้วนะ สำหรับตัวนี้มันค่อนข้างใช้ของเยอะ อ่ะ เอาไปสักสองขั้นแล้วกัน อันนี้สิบเจ็ด อันนี้สิบเก้า อันนี้ใกล้ละ อ่ะ เอาไป เนี่ย วิธีเพิ่มความเร็วง่ายๆนะ ของพวกนี้ส่วนใหญ่ก็สายฟรีก็หาได้ธรรมดา แต่ถ้าเป็นสายเติมอ่ะ มันก็จะขึ้นเร็วกว่านะ อย่างของผมอ่ะ บางอันผมเติมไม่ได้หนักมากนะ เราก็เลยจะได้น้อยหน่อยบางอัน มาซึโมโตะจัดไปอันนี้ ส่วนสองอันสุดท้ายนี่มันน่าจะให้กับทีมหลัก อันนี้สิบสาม สิบสาม อันนี้เกือบสิบสี่อ่ะ อ่ะ จัดเป็นสิบสี่อ่ะ สิบห้าเลย ความเร็วยังแค่สองพันเก้าอยู่เลยนะ ยังไม่ถึงสามพันเลย ไอ้สองคนแรกอ่ะ มันไปสามพันกว่าแล้วนะ สามพันหนึ่งแล้วด้วย แต่ว่าเขาสุ่มไปค่อนข้างเยอะนะ เขาสุ่ม ไอเนี่ย มันสุ่มไปประมาณ สี่ร้อยครั้งอ่ะ เออ มันสุ่มเยอะกว่าผมประมาณร้อยหนึ่งอ่ะ มันเลยจะมีเศษแบบเศษเงินเนี่ย ได้มาเป็นร้อยเลย แล้วก็หอยอีกสามสิบอันอย่างเงี้ย แต่ก็เนี่ยแหละ งบหมดแล้วตอนนี้ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับให้ช่องผมด้วยนะครับ ผมน่าจะขาดอีกประมาณ เจ็ดสิบ กว่าๆซับ เราก็จะได้ครบ หนึ่งพัน พอดี ก็ฝากติดตามกดไลค์กดซับกดแชร์ได้นะ แล้วก็ใครว่างก็สามารถกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป หรือถ้าใครไม่มีอะไรทำก็สามารถไปดูเป็นคลิปเก่าๆ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปเก่าไว้ทางซ้าย ส่วน playlist ผมจะแปะไว้ทางขวาแล้วกันนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม